สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ หก นะครับ ตอนนี้น้องจะเหลือปล่อยพวก teaser หรือว่าโปสเตอร์อีกแค่ สาม วันเท่านั้นนะครับ ซึ่งคนบ่นเยอะมาก ว่าไม่ได้ยินเสียงน้องสักทีนะครับ เพราะว่ามันเหลืออีกแค่ สาม วันเองที่จะต้องปล่อยโปสเตอร์หรือว่า หรือว่า teaser นะครับ เพราะว่าโซออกโซโล่วันที่ สิบ แล้วนะครับ ซึ่งตอนนี้คนใน Twitter ก็บ่นเยอะมากว่ายังไม่ได้ยินเสียงน้องเลยนะครับ ซึ่งอันนี้ก็เป็นลุคที่น้องลงวันนี้นะครับ ก็เป็นเหมือนภาพนิ่งนะครับ ใช่ ก็คือผมจะบอกว่า คุณพ่อเอดี้นะครับ ก็จัด Celine ให้มาสองชิ้นอ่า บางคนอาจจะคิดว่าเสื้อนะครับ เสื้อน่าจะเป็นวินเทจนะครับ ส่วนสองชิ้นที่พูดถึงก็คือสร้อยนะครับ ซึ่งราคาสูงมาก แล้วเป็นคอลเลกชันของผู้ชายนะครับ เป็นของ men นะครับ เป็นคอลเลกชัน men นะครับ ราคา หกหมื่นสี่พัน บาท ส่วนกางเกงฟอนยังไม่ทราบราคานะคะ แต่ว่าเป็นของ Celine เหมือนกัน ซึ่งสีก็จะประมาณนี้เลย ยังไงก็ รอนะคะอีก สาม วันว่าจะได้ยินเสียงน้องไหม ยังไงก็เดี๋ยวฟอนจะมาลงเรื่อยๆนะคะ ยังไงก็ใครชอบคลิปนี้กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย
사랑한다는 말로도 부족했던 너에게 내가 너무 잘못한 것 같아. 너와 나.